ข้าวอะไรมาเสิร์ฟอะคะคุณ
อันนี้เป็นแซลมอนดองนะคะแซลมอนดองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ อันนี้เป็นเซต super gold เลยนะคะ ก็มีหมูมาหลากชนิดค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนะคะ
ทำไมตัวนี้มันแพงปกติมันจะตก600กว่าบาทใช่เหรอ
เสิร์ฟเขาก็ใส่ตัว
มันไม่ใช่ 800กว่าบาทแล้วกันเนาะ
dry ice นะคะ ก็เพิ่มความกิ๊บเก๋กิมมิคในการเสิร์ฟค่ะ ตัวนี้ที่ถือว่าเป็นของเด็ดเขานะคะ
อะไร
ก็คือซี่โครงตรงบริเวณไหล่ของน้องหมูนะคะ
อะไรติดกับซี่โครง
แซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ อุ้ย
หยิบไม่โดนเลยค่ะ นี่ค่ะคุณการใช้ตะเกียบก็มีทักษะนะคะ เกิน
แซลมอนดองซีอิ๊วราดน้ำซีอิ๊วนะคะ
ความคาดหมาย ฉลาดฉลาด
น้องเขาก็จะนำเนื้อหมูส่วนที่เป็นซี่โครงบริเวณหัวไหล่ของหมูนะ